สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถทัวร์นะครับ รถทัวร์ซึ่งเป็นรถทัวร์ไม่ใช่รถประจำทางนะครับ เป็นรถรับจ้างไม่ประจำทาง สังเกตดูจะเป็นป้ายสีเหลืองนะครับ30จะเป็น30นะครับ สมุทรสาครไม่แน่ใจว่าบริษัทอะไรนะครับเป็น SCANIA 320 แรงนะเขาบอกนะ เป็นรถประกอบนะครับ เป็นรถประกอบเป็นคัสซีแล้วประกอบเองนะครับ นี่ดูนี่ซะก่อนนะครับ สวยไหมฮะ อันนี้เขาเรียกว่า พวงมาลัยเขาเรียกว่า กระจกนะฮะแบบงวงช้างนะ ยาวมาก ยาวนู่นขึ้นไปนู่นนะครับ เขาเขียนว่าหนุ่มบ้านแพ้วนะครับ บริษัท เดี๋ยวดูด้านหน้าดีกว่าครับ นี่ผมชอบอันนี้มากเลยนะ กระจกมองข้าง กระจกข้างนะฮะ นพวรรณทัวร์ครับ โอ้นพวรรณทัวร์
เอา
เป็นรถ2ชั้นนะครับ
สองชั้นครับ
2ชั้นนะ สวยนะครับ
อันนี้เป็นกล้องหรืออะไรอ่ะ
กล้องครับ นี่ข้างหลังนี่ติดสไปเดอร์แมนด้วย
อ่ะ
ข้างหลังมีสไปเดอร์แมนด้วย
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนครับ เป็นรถ8ล้อนะฮะ
ครับ
รถ8ล้อใช้แบตเตอรี่กี่ท่อ200 แอมป์นะครับ2ลูกนะฮะแบตเตอรี่200 แอมป์2ลูก อันนี้เป็นหม้อน้ำนะฮะ ด้านหลังจะเป็นท่อ4ท่อนะครับ SCANIA 113นะฮะรุ่น SCANIA 113นะครับ ไฟท้ายสวยนะครับไฟท้าย นี่ครับด้านข้างครับจอดอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทนะครับ มากับทีมงานทัวร์69 Party Outdoor นะครับ ทัวร์69 Party Outdoor นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปสำรวจด้านในครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เป็นเครื่อง8สูบ8สูบตัว V 6สูบ V
แถวเรียงเนี่ย
แถวเรียง6สูบนะครับ
ที่เราห้องน้ำนี่ก็จะเช้าๆเราไปเข้าตรงไหนอะ
ได้ครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ
ตรงไหนอะ ได้นะขึ้นไปได้เลย
นะครับเดี๋ยวผมก็ไปสำรวจด้านในนะครับ ใครไม่ได้เปิดไฟนะฮะ มืดนิดหน่อยนะครับ อ๋อนี่ครับ ขึ้นไปชั้น2ก่อนแล้วกัน ปึ๊บนี่โอ้มืดนิดนึงนะไม่ได้เปิดไฟ โอ้นั่งสบายนะเหมือนเครื่องบินเลยนะ เท่ากับเครื่องบินขนาดย่อมๆเลยนะ เขามืดนิดนึงนะครับโอ้ยเสียดายครับมืด นี่เลยนั่งสบายนะครับแบบนี้ พี่ไม่ได้เปิดไฟเหรอ เปิดไฟได้ป่ะพี่
ฮะ
เปิดไฟได้ไหมครับ
ไฟเหรอ
โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยเดี๋ยวออก YouTube ออกช่อง YouTube นะนี่
ไอ้ไฟผมก็ อุ้ยพี่รองเท้าไม่ต้องถอดหรอกรถยังไม่ได้ถูเลยแค่เก็บขยะอย่างเดียว
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ
เดี๋ยวเพราะผมเองก็ไม่ค่อยได้เปิดไงใช้แต่ไฟดีออนอย่างเดียว
นี่ออน
เดี๋ยวแป๊บ
เชิญครับ นี่ครับทีมงานข้างบนนี้นั่งได้กี่ที่ครับ
40
ข้างบน40ข้างล่าง
10
10นะครับได้50สบายๆนะครับ บน40ล่าง10นะครับ
เปิดไฟอะไรเหรอ
ไฟข้างในนี่ครับมันมืด
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับเปิดไฟแล้วครับสวยไหมครับ เมื่อสักครู่มันมืดนิดนึงนี่ครับ แถวละ4นะครับนั่งแถวละ4สบายครับ4 4แต่ว่ามันจะเป็นแถวเฉียงนะสังเกตดูครับนี่ครับเฉียงงี้นะ เฉียงไปนี้เฉียงไปงี้เฉียงไปงี้มันจะไม่ตรงกันแบบนี้นะครับมันจะไม่ตรงกันอย่างนี้นะ เนื่องจากว่าตำแหน่งนะฮะ แล้วก็นั่งสบายนะก็เป็นแถวเฉียงแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ทีวีจอใหญ่ไหมจอใหญ่นะนี่ชาร์ปนะฮะ30 นิ้วนะครับ โอ้มีไฟเทคด้วยนะครับนี่ ไฟเทคไฟนีออนนะครับนี่ไฟเทคนะสุดยอดนะครับ ไฟเทคไฟนีออนไฟภายในนะครับเมื่อสักครู่ขึ้นมามันจะเป็นแบบคือมันมืดนะฮะ โอ้แจ๋วเลยพี่แจ๋วเลยมีไฟเทคไฟอะไรด้วยนะ เวลาเปิดเพลงเวลากลางคืนนะเขาชอบสังสรรค์กันนะครับบางทีบางทริปนะไม่ไกลมาก ก็เพิ่มความสนุกสนานให้กับคนนั่งนะครับโดย มีแสงไฟแบบเร้าใจนะครับนี่ครับนี่ครับสว่างนะครับ กว้างไหมครับผู้ชมเพื่อนๆครับ ด้านหลังถึงหลังสุดเลยนะตรงนี้ ดูครับหลังสุดตรงนี้นะนี่ครับนู่นข้างหน้าอยู่นู้น กว้างมากนะครับ ผมจะเดินไปอีกรอบนึงนะครับ ดูไฟแล้วก่อนนะครับ แถวละ4ข้างบน40นะ40ข้างล่าง10ยี่ห้อ SCANIA รุ่น311 113ครับ113
113
SCANIA 6สูบนะครับ มันมีรุ่นแรงกว่านี้ไหมพี่นะ
มี
แรงสุดของเมืองไทยตอนนี้กี่แรงครับของ
420มั้ง
420นี่คือแรงสุดแล้ว
ไอ้124อะไรเนี่ย
124เที่ยวที่แล้วมาผมรีวิวไปแล้วครับตอนนั้น420โอ้โหเขาบอกว่าแรงมากครับ
แรงแรงตัวนั้นแรง
วิ่งสบายสบายวิ่ง106สบายสบายเลยครับ อันนี้มาจากกรุงเทพนะ
กรุงเทพมาจากราม
รามคำแหงนะครับกับคณะทัวร์เขาชื่อคณะอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวนะทัวร์ 69ทัวร์69
ครับ 6 9 6 9
Party Outdoor นะครับ นี่ครับ ผมก็นานๆได้รีวิวเกี่ยวกับรถนะเพราะว่ารถที่มาจอดที่จันทิมารีสอร์ทเป็นร้อยๆคันแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะฮะพอดีวันนั้นผมรีวิวไปเพื่อนๆชอบรู้สึกว่า มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูเยอะนะ เขาบางคนเขาไม่เคยเห็นเขาสนใจเรื่องพวกนี้เขาจะสนใจมากนะครับ
ใช่ ใช่ บางทีเขาจะดูยังการผลิตเลยว่าทำยังไงถึงออกมาเป็นคันนะ
อ๋อครับอันนี้คือประกอบคือจะซื้อคัสซีมาแล้วประกอบนะ
ใช่มันเป็นก็ซีนอกเก่าตัดมาแหละ
คัสซีนอก อ๋อคัสซีนอกเก่า แล้วเครื่องใหม่ไหมเครื่อง
เครื่องเก่าเหมือนกัน
เหรอ
ครับ
อูไม่น่าเชื่อเนาะ ถ้าเกิดใหม่ๆเลยน่าจะแพงนะครับ
ใหม่ๆเลยเฉพาะคัสซีอย่างเดียว4 ล้านฝ่านะมั้ง
เฉพาะคัสซี4 ล้านกว่า
ใช่
คัสซีล้อพวกนี้นะ
ใช่
แล้วก็เครื่องอ่ะเครื่องมาด้วยไหม
ก็มาด้วยแหละไม่ได้แต่
มาด้วย4 ล้านกว่าแล้วตัว body อีกเท่าไหร่ครับ
ไม่มี ฮะ
ตัว body เท่าไหร่ครับตัว body ประกอบพวกเบาะนี่
ตัวนี้เฉพาะตัวถังอย่างเดียวไม่มีแอร์นะ ไม่เกี่ยวกับพวกจิ๊กซอว์ภายนุ่งภายในอะนะ
ครับ
ตัวนี้ผมต่อมา1.85 ล้าน
1.85 ล้านรวมคัสซีอีก4 ล้าน ก็5-6 ล้านแล้ว
อืม
6 ล้านแล้วคันนึงไปมา10 ล้านได้อย่างนั้นนะ
ไม่ถึง
มาไม่ถึงเหรอ
ถ้ารถห้างมันตกคันหนึ่ง6-7 ล้านเอง
อ๋อถ้ารถ5ประกอบนอกคือ 6-7 ล้านเอง
อืม ใช่อย่างนี้มันก็ตกอยู่ประมาณ
เท่ากันไหม
4 ล้านฝ่า
อ๋อถูกกว่าอีกหน่อยนึง
ถูกฝ่า
อ๋อถูกกว่าหน่อยนึงถ้ารถ5ประกอบนอกก็คือว่ามันจะ เอาแล้วมันมาไงครับรถ5ประกอบนอกมันมาเรือเหรอ หรือว่า
ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะมาเรือแล้วมั้ง
อ๋อมีงั้นด้วยเนาะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารนะครับว่าหรูหราขนาดไหนนะครับด้านล่าง
ต้องลงตรงนี้พี่
ว่าผมจะดูห้องคนขับครับ นี่ครับโอ้ห้องคนขับอยู่นี่ นี่เลยห้องคนขับนะ โอ้โถงสบายนะครับมีห้อง control เครื่องเสียงอยู่ด้านนี้ครับคนขับสามารถเปิดได้หรือว่าเด็กรถก็เปิดได้ตรงนี้นะ มีวิทยุสื่อสารนะครับ มีระบบไฟ control ภายในเก๋งนะฮะมี power amp ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีคนขับนั่งคู่กับเด็กรถคอยเป็น เพื่อนร่วมเดินทางนะมานั่งคุยกันตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ บรรยากาศในการเดินทางเงียบเหงานะฮะก็ชวนคนขับคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยเพื่อความเพิ่มความปลอดภัยดีด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นอาจจะเป็นที่นอนนะครับเวลาไปพักบางที่ ไม่มีที่พักก็คือมานอนบนรถได้นะครับสำหรับคนขับนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ตัวนี้โรงแรมรีสอร์ทจะให้ที่พักสำหรับคนขับนะฮะก็ ถือว่าเขาต้องพักผ่อนนะคนขับรถที่ถือว่าต้องพักผ่อนอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นทั้งกัปตันเป็นทั้ง ผู้รักษาชีวิตของผู้โดยสารบนรถนะครับต้องให้โอกาสเขาครับอย่างที่จันทิมารีสอร์ทก็ จะให้ที่พักด้วยแล้วก็คนขับนะครับ ที่อาบน้ำที่อะไรต้องมีให้เขานะครับนี่ครับแอร์ด้านบนมีนะครับ มีประตูออกด้านนี้นะฮะ มีถังดับเพลิงตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกวัด แบตเตอรี่อะไรพวกไฟระบบไฟนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผม คือไปวนอยู่ด้านบนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดินลงนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ นี่ด้านล่างอย่างนี้นะ ตรงนี้จะเป็นห้อง รู้สึกว่าจะเปิด อ๋อเปิดได้ห้องเก็บสัมภาระอะไรได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เก็บของได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งอีก10ที่ครับ2 4 6นะฮะ7 8 9 10ได้10นะฮะด้านล่างนะไว้เล่นไพ่ก็ได้หรือว่า นั่งดื่มนั่งดิ้งด้านล่างตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้เปิดไฟนะฮะ ตรงนี้จะเป็นห้องส้วมนะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับห้องส้วมนะครับสำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆนะก็มาเข้ากันได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็โอเคเลยนะครับ ก็นี่คือ การรีวิวนะฮะ มีลูกเต๋าด้วยฮะหมายถึงอะไรไม่ทราบฮะ ก็รีวิวจบนะครับสำหรับการ รีวิวรถทัวร์นะครับ ของบริษัทนพวรรณทัวร์นะครับ กับ SunitJo Travel Channel นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ